เรื่องราวที่ผมจะเล่าในค่ำคืนนี้มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่งครับ เขามีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ แต่กลับได้เจอเจออะไรบางอย่างที่มันน่ากลัว อยู่ในรถแท็กซี่คันนั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่ารถแท็กซี่คันนั้นเคยได้มีคนตายใส่ แล้วคนที่มาตายใส่นั้นก็เป็นการถูกฆ่าตาย เรียกได้ว่าเป็นผีตายโหง ก็เลยได้มีเรื่องราวสุดสยองขวัญเกิดขึ้นมานั่นเองครับ เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นแค่ไหนมาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อๆไปให้ฟังในทุกๆวัน น้อยนั้นเขามีหนี้สินลุงรังมากมายครับ ถ้าจะให้ทำนาขายข้าวเหมือนอย่างเคยในทุกๆปี ก็คงจะไม่มีปัญญาหาเงินไปใช้หนี้เขาแน่ เพราะข้าวนั้นราคาก็ถูกเสียเหลือเกิน แล้วที่นาของเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น ปีปีนึงขายข้าวได้เงินไม่กี่หมื่นบาทเท่านั้นเอง มันก็เลยทำเอาน้อยนั้นแทบจะหมดปัญญาที่จะหาเงินมาใช้หนี้ ญาติคนหนึ่ง ที่ได้เดินทางกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนในช่วงเทศกาล พอได้รู้ข่าวว่าน้อยนั้นอยากจะหาทำงานใหม่ อยากจะมีงานที่มันสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อแม่ของตัวเองได้ ก็เลยได้มาพูดแนะนำชักชวน ให้ไปขับรถแท็กซี่ด้วยกัน ญาติได้บอกกับน้อยนะครับว่าขับแท็กซี่นั้น รายได้มันค่อนข้างที่จะดีไม่ใช่น้อย วันวันหนึ่งได้วันละห้าร้อยหกร้อยบาท ดีกว่าทำนาขายข้าวอย่างแน่นอน มันก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกสนใจขึ้นมา เพราะอยากจะปลดหนี้เร็วๆ แล้วอีกอย่างอาชีพขับรถนั้น มันก็เป็นอาชีพในฝันของน้อยเลยก็ว่าได้ครับ เขาขับรถเป็นอยู่แล้วเพราะเคยได้หัดขับมาก่อนจนมีใบขับขี่แล้วนั่นเอง มันจึงไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด เขาคิดว่าลองไปขับดูเผื่อรายได้จะดีอย่างที่ญาติได้บอก โอกาสปลดหนี้มันก็อยู่แค่เอื้อม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ น้อยก็เลยได้ไปบอกพ่อกับแม่ว่าเขานั้น จะเดินทางเข้าเมืองกรุงเพื่อไปขับรถแท็กซี่ตามที่ญาติได้บอก เพราะยังไงซาชุงนั้น มันก็หมดฤดูทำนาไปแล้วต้องรอปีหน้าถึงจะได้ทำนา อยู่บ้านต่อไปมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำอยู่ดี ก็เลยอยากจะลองไปหาเงินดู เผื่อจะได้เจอลู่ทางใหม่ๆ พอถึงช่วงฤดูทำนาค่อยกลับมาทำนาก็ได้อะไรแบบนั้น พ่อแม่ของเขาก็เลยไม่ได้ว่าอะไรครับ คิดว่าดีซะอีก ลูกจะได้มีรายได้ จะได้มีเงินเก็บเผื่อจะได้สร้างครอบครัวในอนาคตอีก พ่อแม่ก็เลยอวยพรให้เขานั้นโชคดีมีตังมีเงินเก็บจะได้ปลดหนี้ปลดสินที่มี หลังจากที่ได้ล่ำลาพ่อกับแม่แล้ว น้อยก็เลยได้เดินไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเพื่อที่จะออกเดินทางไปขึ้นรถทัวร์ เขาไม่ลืมที่จะเอาชายผ้าถุงของแม่นั้นติดตัวไปด้วยครับ เพราะเขาถือว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันตัวเอง อีกอย่างจะได้มีเครื่องเตือนจิตเตือนใจของตัวเองว่า ยังมีหนี้สินรออยู่ที่บ้านนะ จะได้ไม่ประมาทในการใช้เงิน จะได้ไม่ไปหลงไฟแสงสีในเมืองหลวง ที่มีสิ่งล่อตาล่อใจมากมายหลายอย่าง ทีนี้พอน้อยได้เดินทางไปเมืองกรุงพร้อมกับญาติ พอได้เห็นกรุงเทพครั้งแรกมันก็ทำให้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจไม่ใช่น้อย ที่ได้เห็นตึกลาบ้านช่องต่างๆมากมาย มีทั้งตึกน้อยตึกใหญ่ ที่ก่อสร้างขึ้นมาเต็มไปหมด ญาติก็พาเขานั่งแท็กซี่ไปที่ห้องพัก ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากขนส่งเท่าใดนัก หลังจากที่ได้ที่พักเรียบร้อยแล้ว ญาติก็เลยได้พาไปที่อู่แท็กซี่แห่งหนึ่งที่เคยได้รู้จักมา ญาติบอกว่าอู่แห่งนี้มีรถว่างให้สามารถเช่าขับได้อยู่ ซึ่งอู่อื่นๆที่รู้จักนั้นมันไม่มีรถว่างเลย ใครต่อใครต่างก็พากันอยากที่จะเข้ามาขับแท็กซี่เพราะมันรายได้ดี ก็เลยแทบจะไม่มีแท็กซี่ว่างให้ขับ แล้วที่อู่ที่ญาติพามานั้นมันมีรถว่างอยู่คันหนึ่งพอดิบพอดี น้อยก็เลยได้เอามาขับครับ ซึ่งตอนแรกนั้นญาติก็แนะนำให้เขานั้นขับแค่กะกลางวันก่อน โดยความที่ยังไม่ได้รู้จักเส้นทางอะไรขนาดนั้น ให้มันรู้จักเส้นทางก่อน ค่อยขับกลางกลางคืน ค่อยขยับขยายเวลาให้มันมากขึ้นกว่าเดิม แล้วทีนี้พอตอนที่น้อยได้ขับรถออกมาจากอู่แท็กซี่อู่นั้น เขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับว่า คนขับแท็กซี่คนอื่นๆกลับได้พากันมองมายังรถของเขาเป็นตาเดียว คนขับแท็กซี่บางคนก็ทำหน้าตกอกตกใจอย่างกับได้เห็นผี ซึ่งน้อยเองก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับว่าทำไม พวกเขาถึงได้พากันทำใบหน้าแบบนั้น ทั้งๆที่ตอนนั้นมันก็เป็นเวลากลางวันแสกๆมีแดดของดวงอาทิตย์ส่องสว่างสักขนาดนี้ แล้วคนขับแท็กซี่บางคนที่อยู่ในอู่ ก็ทำท่าซุบซิบนินทาอะไรบางอย่าง พร้อมกับพากันหันมองมาที่รถของเขาแบบแปลกๆที่ได้ขับออกไป แต่น้อยก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ เขาคิดแต่เพียงว่า วันนี้จะทำยังไงจะหาผู้โดยสารยังไง จะทำได้อย่างที่ญาติได้เทรนมาหรือเปล่า ซึ่งวันแรกที่เขาได้ออกขับแท็กซี่หาผู้โดยสารไปนั้น มันก็พอที่จะได้อยู่หรอกครับ แม้จะยังไม่ได้เงินเยอะอะไรมากมาย แต่มันก็ดีกว่าอยู่ที่บ้านเป็นไหนๆได้มีเงินได้ซื้อข้าวกิน น้อยก็ขับรถหาผู้โดยสารไปเรื่อยครับ จนกระทั่งถึงช่วงบ่ายๆ จนกระทั่งถึงช่วงประมาณบ่ายสาม เขาคิดว่าจะขับรถเข้าไปส่งเถ้าแก่อยู่ที่อู่แล้ว วันนี้พอก่อนนี่เป็นวันแรก ไว้วันหลังๆค่อยขับรถกลับบ้านช้ากว่านี้ก็แล้วกัน ทีนี้พอตอนที่เขาได้มุ่งหน้าขับรถไปที่อู่ อยู่ดีๆ คนบนตัวของน้อยมันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา น้อยเองก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆ ปฏิกิริยาทางร่างกายมันถึงได้แสดงออกมาแบบนั้น ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้รู้สึกหนาวไม่ได้มีอาการปวดท้องเสียด้วยซ้ำ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนั้น และพอเขาได้ขับรถไป อยู่ดีๆ มันกลับได้มีเสียงบีบแตรดังมาจากด้านหลัง น้อยก็เลยได้หันไปมองที่กระจกมองหลัง แต่ภาพที่เขาได้เห็นในกระจกมองหลังในตอนนั้น มันก็ทำให้น้อยถึงกับสะดุ้ง เพราะเขาเห็นใบหน้าของใครบางคน นั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของเขาน่ะสิครับ มันก็ทำเอาน้อยถึงกับตกอกตกใจ รีบหันควับไปมองด้วยตาของตัวเอง แต่ว่ามันกลับไม่ได้มีใคร มันก็ทำเอาน้อยถึงกับแปลกอกแปลกใจขึ้นมาในทันที รีบหันไปมองที่กระจกมองหลังอยู่ครั้ง คราวนี้เขากลับไม่ได้เห็นใบหน้าของคน ที่ได้นั่งอยู่ที่เบาะหลังของตัวเองเหมือนอย่างเมื่อกี้แต่อย่างใด มันก็ทำให้เขาคิดนะครับว่า เมื่อกี้ตัวเองอาจจะตาฝาดหรือเปล่านะ ทำไมถึงได้เห็นใบหน้าของคนมานั่งอยู่ในรถแท็กซี่ของตัวเองได้ล่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้มีผู้โดยสารขึ้นมาบนรถแต่อย่างใดนี้นะ น้อยก็คิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้นอนพักผ่อน เดินทางมาเมื่อคืน ก็ได้นอนแค่อยู่ในรถก็เท่านั้น ซึ่งมันก็นอนหลับๆตื่นๆไม่ได้นอนเต็มตาอะไรขนาดนั้น ตัวเองก็เลยอาจจะตาฝาดเห็นไปเองก็ได้ ทีนี้หลังจากที่น้อยได้เอารถไปส่งที่อู่แท็กซี่แล้วนะครับ เขาก็เดินทางกลับห้องเช่าของตัวเอง ซึ่งญาติของเขาที่พักอยู่ด้วยกันนั้น ยังไม่ได้กลับมาแต่อย่างใด เพราะญาติของเขาบอกว่า จะกลับเข้ามานอนก็ตอนเที่ยงคืนนู่นเลย ให้นอนพักผ่อนอยู่ในห้องตามสบายไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ส่วนกับข้าวนั้นก็หาซื้อกินเองก็แล้วกัน น้อยก็เลยไม่ได้อะไรครับ กลับถึงห้องพักได้เขาก็อาบน้ำหาอะไรกิน แล้วก็เข้านอนในทันทีเพราะรู้สึกง่วงเหลือเกิน ซึ่งวันต่อๆมา น้อยก็ยังได้ขับรถแท็กซี่คันเดิมที่อู่เดิมนะครับ เพราะว่าแท็กซี่คันอื่นๆนั้น ก็ถูกคนขับแท็กซี่คันอื่นๆที่เขาขับอยู่เป็นประจำขับออกไปจนหมดแล้วนั่นเอง มันก็เลยมีแท็กซี่เพียงคันเดียว ที่เขาได้ขับอยู่ทุกวันนั่นเอง ซึ่งวันที่สองที่สามที่น้อยได้ออกหาขับแท็กซี่นั้น เขาก็เริ่มได้ผู้โดยสารเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากกว่าเดิม แต่ทุกทีที่น้อยได้ขับรถจะไปส่งเถ้าแก่ในตอนเย็น เขามักจะมีปฏิกิริยาทางร่างกาย คือมีความรู้สึกขนลุกขนชันขึ้นมาทั้งตัวครับ แล้วบางครั้งนั้น เขาได้หันไปมองที่กระจกมองหลัง กลับได้เห็นว่ามันมีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถแท็กซี่ของตัวเองด้วย เขาแทบจะเห็นแบบนี้แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ครับ แต่พอได้หันกลับไปดูด้วยตาของตัวเองนั้น กลับไม่ได้เห็นผู้ชายคนนั้นอย่างที่ได้เห็นในกระจกมองหลังเลยสักที ซึ่งน้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงได้เห็นอะไรแบบนี้ เขาก็ได้แต่คิดนะครับว่า หรือว่ารถแท็กซี่คันนี้ มันจะเคยได้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะมีคนเสียชีวิตใส่รถคันนี้หรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่แน่ เพราะบางทีก็อาจจะมีผู้โดยสารมาเสียชีวิตใส่รถก็เป็นได้ แต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นน้องใหม่ ยังไม่ได้รู้จักใครในอู่เลยสักคนเดียว ยังไม่ได้รู้จักเพื่อนแท็กซี่คนอื่นๆแต่อย่างใด เวลาที่เดินผ่านก็อาจจะมียิ้มทักทายกันบ้างก็เท่านั้น ยังไม่ได้มีการพูดคุย และช่วงอาทิตย์แรกนั้น น้อยก็ขับแท็กซี่แค่กลางกลางวัน เขายังไม่กล้าที่จะขับกลางกลางคืน เพราะยังไม่ได้คุ้นชินเส้นทางอะไรขนาดนั้นครับ ก็เลยคิดว่ารอไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็แล้วกัน ค่อยขับรถออกหากลางคืนด้วย เพื่อจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งแม้ว่าน้อยจะได้เจออะไรแปลกๆในรถแท็กซี่คันนั้นก็จริง แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ แม้จะรู้สึกกลัวบ้าง แต่ก็คิดว่าตัวเองก็ขับรถแค่กลางกลางวันเท่านั้นเอง มันคงไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นหรอก แล้วพอเริ่มสัปดาห์ที่สอง น้อยเริ่มรู้สึกคุ้นชินถนนในกรุงเทพมากมายแล้ว ก็เลยคิดว่าค่ำคืนนั้น จะลองขับรถในกลางกลางคืนดู จะลองวิ่งดูสักสามสี่ทุ่มค่อยกลับไปนอนอะไรแบบนั้น ยังไงซะมันก็มีเวลาว่าง มีเวลาให้เขาได้พักผ่อนนอนหลับได้อย่างสบายหลายชั่วโมง คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด ซึ่งญาติของเขาเองนั้นแต่ละคืน กว่าที่จะได้กลับเข้าบ้านมานอน มันก็เที่ยงคืนนู่นเลย เขาเองก็ยังหนุ่มๆแน่นๆทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ แล้ววันนั้นน้อยเองก็แทบจะไม่ได้ผู้โดยสารเลยด้วยซ้ำ ญาติก็เลยแนะนำนะว่าให้ลองขับกลางกลางคืนดูบ้างเพื่อจะได้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมา เพราะเมืองกรุงแบบนี้ ผู้คนมักจะออกมาใช้ชีวิตในเวลากลางคืน และคนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่ก็พากันจะกลับบ้านไปนอน เมื่อแท็กซี่น้อยลงผู้โดยสารเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะได้ผู้โดยสารมากขึ้นกว่าเดิม วันนั้นน้อยก็เลยได้ลอง ที่จะลองขับแท็กซี่ในกลางกลางคืนดูบ้าง เขาคิดว่าจะวิ่งไปถึงประมาณสี่ห้าทุ่ม ค่อยกลับไปนอนอะไรแบบนั้นครับ น้อยจำได้ดีนะครับว่าตอนนั้นรถแท็กซี่ของเขา ได้วิ่งไปแถวแถวแยกอสมท ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้ผู้โดยสารแต่อย่างใด กำลังวิ่งวิ่งขับไปหาผู้โดยสาร แต่อยู่ดีๆ หูของเขากลับได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังขึ้นมา ตอนแรกน้อยก็คิดนะครับว่า มันมีคนทะเลาะกันอยู่แถวนั้นหรือเปล่า เขาก็เลยได้หันซ้ายมองขวาเพื่อจะหาเสียงคนทะเลาะกันว่ามันมาจากที่ไหน แต่มันกลับไม่ได้มีใครเลย สองข้างทางในตอนนั้นมันกลับว่างเปล่าไม่มีผู้คนแต่อย่างใด อาจจะมีรถราที่วิ่งสวนกันไปมาบ้างก็เท่านั้นเอง ซึ่งน้อยก็จับต้นสายปลายทางของเสียงนั้นไม่ถูกนะครับ จะว่าเป็นเสียงของวิทยุในรถของตัวเองมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาไม่ได้เปิดเพลงแต่อย่างใดไม่ได้เปิดวิทยุเลยด้วยซ้ำ จนกระทั่งรถของเขาได้วิ่งไปติดไฟแดง เสียงคนทะเลาะกันนั่นมันกลับได้ดังขึ้นมาอีกแล้ว เขาก็รีบหันซ้ายมองขวา รีบมองกระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง แต่ก็ยังไม่ได้เห็นคนที่ทะเลาะกันแต่อย่างใดครับ จนกระทั่งหางตาของเขา ได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในกระจกมองหลัง ก็เลยได้หันไปมอง มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ท้ายรถอยู่ที่เบาะท้ายรถของตัวเองอะไรแบบนั้นครับ แล้วพอน้อยได้หันไปมองเต็มๆสองลูกตา คราวนี้เขากลับได้เห็นมีคน มานั่งอยู่ที่เบาะหลังของตัวเองอีกแล้ว เพียงแต่ว่าคนที่นั่งอยู่เบาะท้ายรถของตัวเองในตอนนี้ เขากลับมีแต่เลือดน่ะเสียครับ มันก็ทำเอาน้อยนั้นถึงกับร้องเสียงหลงขึ้นมาในทันทีทันใด จนได้ตัดสินใจหันกลับไปมองด้านหลังด้วยตาของตัวเอง แล้วทันทีที่เขาได้หันมองกลับไปเท่านั้นแหละครับ มันก็ทำเอาน้อยถึงกับต้องตกอกตกใจแหกปากร้องขึ้นมาลั่นกว่าเดิม เพราะเขาได้เห็นผู้ชายที่มีสภาพเลือดท่วมตัวนั่งอยู่ ผู้ชายคนนั้นจ้องมองเขา ก่อนที่จะได้ยิ้มออกมา แล้วก็ค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ทำเอาน้อยตกอกตกใจเป็นอย่างมาก รีบหันกลับมามองถนน พร้อมกับหัวสมองที่คิดไปต่างๆนานานะครับว่า สิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อกี้มันคืออะไร นี่เหรอที่เขาเรียกว่าผี ผีมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ แม้ว่าตอนนั้นมันจะเพิ่งสองทุ่มก็เท่านั้นเอง จากที่ตอนแรกเขาคิดว่าจะขับรถหาผู้โดยสารไปจนประมาณสี่ทุ่ม แต่พอตัวเองได้มาเจออะไรแบบนี้เข้าให้ มันก็เลยทำเอาน้อยนั้นตัดสินใจ ที่จะขับรถแท็กซี่ไปส่งที่อู่เถ้าแก่ดีกว่า เขาไม่กล้าที่จะขับรถต่อไปอีกแล้วล่ะครับ กลัวว่าจะได้เจอผู้ชายที่มีแต่เลือดท่วมตัวคนเมื่อกี้ ดีที่ว่าอู่ของเถ้าแก่ของเขา อยู่ไม่ห่างจากที่เขาได้ขับรถวิ่งอยู่ในตอนนั้น น้อยใช้เวลาไม่นานไม่ถึงห้านาทีครับก็ไปถึงอู่เถ้าแก่ ซึ่งเถ้าแก่พอได้เห็นเขารถมาส่งก็รู้สึกแปลกอกแปลกใจ จนได้พูดถามขึ้นมานะว่า เอา ไหนว่าจะวิ่งไปถึงสี่ห้าทุ่มไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงเอารถมาส่งเร็วจัง น้อยก็เลยได้พูดบอกไปนะว่า ก็ผมเห็นมีคนเลือดท่วมตัว มานั่งอยู่ที่เบาะหลังรถนะสิครับ ก่อนที่คนคนนั้นจะได้หายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ทำให้ผมคิดนะครับว่าตัวเองได้เจอผีเข้าให้แล้ว ก็เลยไม่กล้าที่จะขับรถออกหาผู้โดยสารต่ออีกนะสิ แล้วรถคันนี้มันเคยได้เกิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเถ้าแก่ มันถึงได้มีผีขึ้นมาแบบนี้ได้ เถ้าแก่ก็ได้แต่บอกเขาไปนะครับว่า ไม่มีหรอก รถที่นี่ไม่มีคนมาตายใส่ไม่เคยได้เกิดอุบัติเหตุ หรืออาจจะตาฝาดคิดไปเองก็ได้มันไม่มีหรอกนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาขับในตอนกลางวันก็แล้วกัน พอเถ้าแก่ได้พูดออกมาแบบนั้นน้อยก็เลยไม่ได้อะไรครับ เขาก็ได้แต่คิดนะครับว่า เถ้าแก่อาจจะไม่ได้เล่าความจริงให้ฟัง อาจจะกลัวว่าเขานั้นไม่กล้าที่จะมาเช่ารถไปขับอีกนั่นเอง กลัวว่าจะเสียลูกค้าของตัวเอง เขาก็เลยได้ตัดสินใจกลับบ้านของตัวเองดีกว่า แต่ทีนี้พอตอนที่เขาได้เดินออกมาจากเถ้าแก่แล้ว ก็เลยได้เจอเพื่อนขับแท็กซี่คนอื่นๆพากันยืนพูดคุยกันอยู่ที่นั่น น้อยก็เลยได้เดินเข้าไปพูดคุยสอบถาม ซึ่งพอเพื่อนขับแท็กซี่ด้วยกันได้เห็นเขาเดินเข้าไป ก็พากันพูดถามขึ้นมานะว่า รีบเอาแท็กซี่มาคืนในกลางคืนแบบนี้ เห็นผีใช่ไหม พอได้ถูกเพื่อนขับแท็กซี่ด้วยกันถามขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาน้อยสนใจขึ้นมาในทันทีครับ เขาได้พูดถามออกไปว่า รถแท็กซี่คันนั้น มันเคยเกิดอะไรขึ้นหรอครับ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ทำไมมันถึงได้มีผีสภาพมีแต่เลือดท่วมตัว มานั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังได้ เพื่อนคนขับแท็กซี่คนนั้นก็เลยได้พูดถามขึ้นมาอีกนะว่า คุณเจอมาแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังก็แล้วกันนะ คุณอาจจะเห็นว่าพวกผมพากันหันไปมองรถของคุณ ในตอนที่ได้ขับออกไปเมื่อตอนกลางวันใช่ไหม พวกผมพากันแปลกอกแปลกใจว่าใครกันที่กล้าเอารถแท็กซี่คันนั้นออกไปขับ เพราะมันได้เคยเกิดเหตุคนตายใส่รถแท็กซี่คันนี้แน่สิ มันมีคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง เมื่อก่อนนั้น เขาก็ขับรถแท็กซี่คันนี้นี่แหละ ขับอยู่ตลอดเลยทั้งกะกลางวันและก็กะกลางคืน จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง เขาวิ่งหาผู้โดยสารไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่อยู่ดีๆ มันกลับได้มีวัยรุ่นสองสามคนได้พากันรีบวิ่งมา ก่อนที่จะได้พากันมาโบกรถแล้วก็เปิดประตูขึ้นมา แท็กซี่คนนั้นก็พูดถามออกไปนะว่าจะให้ไปส่งที่ไหนครับ วัยรุ่นสามคนนั้นก็บอกนะว่าไปเลยพี่รีบไปเลยไปที่โรงพยาบาลเพื่อนผมมันจะแย่แล้ว เขาก็เลยได้รีบพาขับรถไปที่โรงพยาบาล เพียงแต่ว่าเพื่อนของเขา ที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคู่อริมา กับได้เสียชีวิตคาแท็กซี่นั้นก่อน เพราะเสียเลือดมาก ถูกมีดปักอยู่ที่คอนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นมาวิญญาณของคนตาย กลับได้ออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็นอยู่เป็นประจำ จนคนขับแท็กซี่คนก่อนนั้นไม่กล้าที่จะขับรถแท็กซี่คันนี้อีกต่อไป ก็เลยได้ไปหาเช่าอู่อื่นขับนั่นเอง เถ้าแก่ก็ปล่อยให้คนอื่นๆมาเช่าขับนะ แต่ใครมาเช่าขับรถแท็กซี่คันนี้ ก็มักจะถูกผีผู้ชายคนนั้นออกมาหลอกหลอน ออกมาให้ได้เห็นอยู่เป็นประจำ ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะกล้าเช่าไปขับนั่นเอง พอน้อยได้รู้แบบนั้นเขาเองก็ตกใจไม่ใช่น้อยครับ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่กลัวผีอะไรขนาดนั้น เพราะตอนกลางวันที่เขาได้ขับมาหลายวัน ก็ไม่เคยที่จะได้มีอะไรมากมาย แม้บางครั้งเขาอาจจะได้เห็นผู้ชายมานั่งอยู่ในรถบ้างก็มี แต่เขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนั้น ไม่มีคนทำบุญไปให้หรือเปล่า น้อยก็เลยคิดว่ายังไงซะพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ก็แล้วกันนะ เขาก็ได้แต่อธิษฐานจิตบอกคนคนนั้นไปนะครับว่า เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้บ่อยๆ จะออกมาให้ผมได้เจอได้เห็นอีกก็แล้วกัน แล้วก็ช่วยให้ผมนั้นหาผู้โดยสารได้เยอะๆแล้วกันนะครับ ซึ่งวันต่อมาก่อนที่เขาจะได้ออกขับแท็กซี่ น้อยก็แวะไปหาซื้อกับข้าวไปถวายหลวงพ่อที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้ชายผีวัยรุ่นที่ตัวเองได้เจอได้เห็น ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับคุณผู้ฟัง น้อยก็ได้ผู้โดยสารเป็นอย่างมาก ซึ่งแต่ละวันนั้นเขาก็มีรายได้ไม่ใช่น้อย เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวผีผู้ชายตนนั้นอีกเลย และเขาก็ไม่เคยได้เจอได้เห็นอีก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด